เบื่อเชฟแล้วอ่ะ อยากได้อีซูซุสี่ประตูผ่อนแปดเก้าพันพี่แฟมมีแนะนำไหมคะ
โอ้โหอีซูผ่อนแปดเก้าพันสี่ประตู
เออ ใช่
มามาทางนี้
หนูขอปีใหม่นะพี่
ปีใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหบอกเลยคันนี้จัดไปเลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ปีใหม่เลยสีเทาคันนี้สี่ประตูนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าผ่อนอยู่แปดเก้าพันนะครับผมอ่ะ
โอ้โห พี่คะหนูอยากได้ฟรีจัดน่ะ
แบบนี้ชอบไหม โอ้ฟรีจัดครับผมจัดให้เลยฟรีจัดฟรีโอน
หนูอ่ะไม่ถูกโฉลกกับสีนี้ หนูอยากได้สีขาวปีใหม่ล่าสุดอ่ะมีปะ
สีขาวปีใหม่ล่าสุด
เออ
มาทางนี้สีขาวอ่ะอันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันสี่ประตูสีขาวคันนี้ก็ผ่อนอยู่แปดเก้าพันเหมือนกัน
โอ้โห อุ้ยถูกใจมากเลยค่ะพี่
โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้หนูขอส่วนลดได้ไหมคะ
โอ้โหส่วนลดจัดให้เลยครับนี่หนึ่งแสนบาท
โอ้โห พี่คะ
จัดไป
หนูไม่มีค่าน้ำมันเติมอ่ะพี่
โอ้ไม่มีน้ำมันใช่ไหมผมเติมน้ำมันให้ฟรีนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับเติมมาเลยนะครับจุกๆคุ้มไหมโปรนี้เอาอะไรอีกไหม
ใช่ อือหื อ หนูมีเงินแค่ร้อยเดียวอะ
อ๋อบอกเลยว่าร้อยเดียวมีทอนทอนให้บาทหนึ่ง
<laughs> อุ้ยได้ค่ะพี่ ตอนเย็นเราไปกินข้าวกันป่ะเราได้รถคันนี้แล้วอะ
โอ้โหจัดไปเลยนะผมอ่าใครที่สนใจรถกระบะผ่อนถูกๆนะครับทักมาได้เลยนะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะผมสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย